สวัสดีนะคะ วันนี้เปิดคลิปมานะคะ ก็จะเป็นคลิปตอนกลางคืนหน่อยนะทุกคนนะคะ เวลานี้ก็เป็นเวลาที่แม่เลิกงานนะคะ แม่ก็จะเลิกงานค่ำหน่อยเนาะ แล้วแม่ก็จะขี่รถกลับบ้าน วันนี้แม่ใช้รถยนต์มาทำงานค่ะ ทางเข้าบ้านแม่ก็จะมืดตื้อแบบนี้นะทุกคนนะ ก็จะมีไฟรั้วค่ะ ที่จะคอยสว่างนะ อยู่ในรถมันก็จะมองเห็นอยู่นะ แต่ว่าในกล้องมันอาจจะเป็นมืดๆหน่อยนะคะ นี่เลยจะมีข้าวเหนียวข้าวนึ่งค่ะ ออกมาต้อนรับนะ ฉลาดนะคะ เลี้ยงไว้นี่ก็เชื่องนะ รู้จักความเฝ้าบ้านได้นะคะ รู้จักรถเจ้าของด้วยนะ เวลารถเจ้าของมาก็จะวิ่งออกไปต้อนรับแบบนี้เลยค่ะ วันนี้น้องพีซีก็ยังไม่นอนนะคะ เพราะว่าเราคุยกันไว้ว่า วันนี้พีซีตื่นช่วงเย็นๆค่ะ สักสี่โมงเย็นเนาะ เวลานี้ประมาณประมาณเกือบๆสามทุ่มครึ่งค่ะ เขาก็ยังไม่นอน ป๊าป๊าก็พาออกมารอรับแม่นะ ยังไม่นอน รอแม่กลับบ้านหลังเลิกงาน นี่เลย ป๊าป๊าก็มาเป็นคนเปิดรั้วให้นะคะ พี่ซีก็ดีใจค่ะ พอได้เจอแม่ๆนะ รู้ว่าจะได้กินขนมนะ ว่าแม่ซื้อขนมมาฝากนะคะ เพราะว่าสัญญากันไว้ทุกคน อืม สัญญากันไว้ก็ต้องทำตามสัญญาเขานะคะ เพราะว่าเด็กวัยนี้กำลัง กำลังแบบกำลังจำ กำลังรู้เรื่องค่ะ คุยอะไรไว้บอกอะไรไว้ก็คือต้องทำตามนะคะ เขาจะได้รู้สึกแบบเออ ไม่เสียความรู้สึกหรือว่าไม่เสียใจ จะได้รู้ว่า เออ นี่นะที่เราพูดไปอะ ทำตามสัญญาแล้วว่า เออ เรามีขนมมาฝากด้วยแบบนี้นะคะ ก็มาขึ้นนั่งรถด้วยกันนี่ บนรถก็จะมีรูปพีซีนะคะ ที่แม่เอาติดรถไว้เนาะ อืม คุณย่าก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมนอนเนาะ แต่ว่าก็เล่นกับป๊าป๊ารอแม่ ยังไม่นอนนะคะ รอแม่เลิกงานมา ช่วงตอนเย็นก็จะแฮปปี้แบบนี้แหละค่ะ พอได้เจอแม่ๆนะคะ นางก็จะดีใจนิดหน่อย พอถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ยังไม่นอนอีกนะคะ ช่วงเวลาที่แม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมเข้านอนเนาะ ก็ยังไม่ได้ปิดไฟ ก็จะมีการเล่นกันก่อนบนที่นอน เห็นแม่ถ่ายรูปนะคะ ก็อยากเอากล้องเนี่ยไปถ่ายรูปเองบ้างนะคะ เห็นแม่ชอบถ่ายรูปตัวเองแบบนี้ค่ะ ก็ไปเป็นตากล้องแทนแม่ซะแล้วค่ะ อืม พีซี เป็นตากล้องน้อยๆ ถือกล้องแทนแม่ๆนะคะ ดูสิ <laughs> อันนี้อยู่ในห้องนอนนะทุกคน อืม ถือกล้องถ่ายไปมั่ว ไม่รู้ถ่ายอะไรบ้าง แม่บอกว่าเอามานี่เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ ก็ไม่ โนโน อย่างนี้นะคะ <laughs> จะถ่ายเอง แบบนี้ประมาณนี้นะคะ กำลังรู้เรื่องค่ะ เห็นเราทำอะไรก็อยากทำตามเราไปหมดเลยนะคะ อืม ก็ก่อนนอนเราก็จะมีการพูดคุยการเล่นแบบนี้ค่ะ เป็นปกติเนาะ เหมือนบ้าน เหมือนบ้านอื่นทุกๆคน ทุกๆครอบครัวเนาะ เด็กวัยนี้ก็ต้องการความใส่ใจนะคะ อืม เอาใจเขามากๆ ใส่ใจเขา ใช้เหตุผลนะคะ ในการพูดคุยกันกับน้องพีซีนี้แม่ก็แม่ก็จะใช้เหตุผลค่ะ สองขวบแล้วนะคะ แต่ค่อนข้างที่จะรู้เรื่องนะ แบบอะไรทำได้ อะไรทำไม่ได้แบบนี้นะคะ เราจะให้เขาพบเจอกับความเป็นจริงเลยค่ะ คือถ้าทำแบบนี้แล้วมันเจ็บแล้วมันหก ถ้าวิ่งเร็วแล้วมันก็จะเจ็บแบบนี้ค่ะ จะพยายามสอนเขาด้วยความเป็นจริงนะคะ เราไม่ เราจะไม่ค่อยโกหกเขาเท่าไหร่นะทุกคนนะ ใน ใน ในบ้านในสำหรับครอบครัวแม่ๆนะ แม่ๆจะสอนน้องพีซีแบบนี้นะคะ อืม ถ้าทำแบบนี้ไม่ได้ ถ้าทำ ถ้าวิ่งเร็วแบบนี้ อ่ะ มันจะล้มแล้วมันจะเจ็บ เห็นไหม อ่ะ พอล้มแล้วมันเจ็บต่อไปเขาก็จะแบบไม่วิ่งเร็วแบบนี้ค่ะ จะค่อยๆเดินอย่างนี้นะคะ แต่ความดื้อมันก็ต้องมีกันอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคนเนาะ เด็กวัยนี้ อืม เป็นวัยกำลังเรียนรู้นะคะ นี่ น้องพีชีก่อนจะเข้านอนได้นะคะ ต้องพาเล่นจนเหนื่อย เช้ามาก็ดูค่ะทุกคนสภาพหัวฟูมาเลยนะคะ แม่ๆทำกับข้าวรอค่ะ วันนี้มีไข่พะโล้นะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ แล้วก็มีเต้าฮวยนมสดนะคะ ที่เป็นเฉาก๊วย แล้วก็อาหารเช้านะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พีซีกับแม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ